ยังไม่ดู ยังไม่ดูเหมือนกัน ดูไปได้เลย อ่านิดหน่อย จังหวัดอยู่ไหน
เป็นการสัมภาษณ์สื่อที่คนเยอะที่สุดตั้งแต่ทำมาในปีนี้
แน่นมาก
แน่นกัน
อ๋อร่วมแต่งค่ะ
ไม่เป็นไรจะเอาผู้บริหารก่อนเดี๋ยวค่อยขยับเข้ามา เอาเลยเอาเลย เอาเอาพี่ออฟกับผู้บริหาร
ขยับซ้ายอ่ะขยับซ้าย
โอเค
เซ็ง
ได้ครับ
แต่มันตกแสงอ่ะ
เสียงขึ้นมาหน่อยไหม
เออชิดเข้ามา
ไม่ได้น้อง
เห็นไหมมันหน้ามืดอ่ะโอเค
อย่าให้ตัวเองหน้ามืด
ไม่ไม่ไม่เข้ามาเข้ามาปกติอยู่แล้วยืนล็อกไว้ยืนล็อกไว้
ไม่เป็นไรเราเราเรานี้ใช่ใช่ พี่เขาแบบแสงเขาหายผมก็ยังไม่บอก
นี่อยู่นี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 ่แสงเข้าหน้าแล้วนี่ตรงนี้
หิวแสงเหรอ
เออนะ
ใช่ อ๋อโอเค
บิ๊กบิ๊กต้องขยับออกมาให้ให้
ได้ไหมครับ
อ่ะยืนอ่ะอ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ให้นี่เข้าไปให้นายเอกเข้าไปแทนได้ป่ะเพราะว่านายเอกตัว
อ่ะให้
อ่า
จะได้ไม่บังแสงอ่ะน้องคนใส่แว่นโผล่เข้ามาตรงน้องนายเอกขยับมาหน่อย ขยับมาตรงนี้อ่ะให้น้องคนนั้นโผล่ออกมา
อ่ะขึ้นมายืนเขาบอกให้ยืนระนาบเดียวกันอ่าโอเคมันเงามันบัง
อย่าที่กดกด
ฟังเพลงพี่อะนะ
อ่ะเซ็งครับพี่ขอบคุณ
ร้อง ร้องใช้ได้เลย ยังร้องได้อยู่ปะเนี่ย
ครับผมขอโทษนะครับ
อ่ะได้ครับ เราเห็นกันไหม
ได้อยู่ครับ มาเราขึ้นมาได้เลย
ไปร้องเพลงพี่เขา รถกี่ลงร้องไม่ถึง
โอ้โห เด่นเลยนะ
อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอันนี้สับผู้บริหารแล้วค่อยสับนักแสดงแยกอีกทีนึง ให้ผู้บริหารได้พูดก่อน
อ่า อบอุ่นดีครับ
นะ
เอาเซนยิงไปก่อนลูกเดี๋ยวค่อยขยับเข้ามาใครพูดเข้ามา
พี่หมอคะพูดถึงจุดเริ่มต้นค่ะของซีรีส์โป
ครับคนขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้มาร่วมกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เวทีเราค่อนข้าง
อบอุ่นเหมือนกันนะแน่นเลย
หนาแน่นนิดนึงนะครับก็ วี ที วี Original นะครับโปตัวปลอมหรือ Me and Who นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมากๆของเราอีกโปรเจกต์หนึ่งสำหรับปีนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าทีมงานเราเองก็มีความตั้งใจอย่างมากที่การในการที่จะเลือกเฟ้นหาเรื่อง แล้วก็รสที่เหมาะกับคนดูไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยหรือทั้งต่างประเทศนะครับ เราเองก็ใช้เวลากันพอสมควรเลยในการที่จะเฟ้นหาเรื่องที่ดีที่สุดมานำเสนอ ซึ่งเราก็ได้ไปเจอเรื่องนี้แหละครับ ที่เราคิดว่าทั้งรสชาติที่มีความเป็นความแบบเรียกว่าดีไทยๆเข้าถึงง่าย มีความตลกเหมือน romantic comedy ซึ่งผมเชื่อว่าก็เป็นทรงที่คนดูไทยชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องราวจริงๆมันมีอะไรมากมายกว่าความเป็น romantic comedy ด้วยเราเราเลยมาเจอที่เรื่องนี้เลยเราแล้วเราก็ถูกใจมากอยากจะผลิตมาเป็นซีรีส์สำหรับให้ทางผู้ชมของ วี ที วี ทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วพอเรานึกถึง romantic comedy เราก็ต้องนึกถึงสตูดิโอที่สามารถที่จะนำพาสร้างสรรค์คอนเทนต์ของเราได้ ก็นี่เลยครับ Mandee Work นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำของ genre นี้อยู่แล้วนะครับในส่วนของ romantic comedy แล้วก็มีผลงานมากมายที่ประสบความสำเร็จ เราก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นครั้งแรกในซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็สนุกมากเลยต้องบอกว่ามีการทำงานหลาย ๆ ขั้นตอนที่เราก็ มาร่วมงานกัน แล้วก็มาพัฒนาร่วมกันเพื่อให้ โปตัวปลอมที่เป็นซีรีส์ที่เป็น ไอ พี ที่มีชื่ออยู่แล้ว ออกมาเป็นในรูปแบบของซีรีส์ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมาะกับคนดูในตลาดบ้านเราด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน
พี่ออฟความน่าดูของเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ความน่าดูอ่ะให้คุณออฟแล้วกัน
ครับ โอ้จริงๆก็อย่างที่พี่หมอกพี่หมอกพูดหมดแล้ว <laughs> ว่ามันมีความแบบ romantic comedy สนุกมากแล้วก็จริงๆเนื้อหาค่อนข้างแปลกใหม่นะครับในวงการ
ครับ
บี แอล เราก็เป็นการเล่าเรื่องใหม่ๆ เพราะจริงๆเรากว่าเราจะเลือกกว่าเราจะทำเราใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันในการพูดคุยว่าเอ้ยเราจะหาเรื่องแบบไหนมาสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นการแบบร่วมงานครั้งแรกอย่างเป็นทางการด้วย ระหว่าง Mandee Work ดูมันดิกับ วี ที วี ครับผมก็คิดว่าเป็นช่องที่ romantic comedy แต่ว่าข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่แบบเยอะแยะมากมายเลยมีเรื่องเล่าที่คือไม่อยากพูดเยอะเพราะว่ากลัว spoil แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกเลยครับว่ามันมีอะไรที่
เนาะอืม
ไม่ใช่เป็น romantic comedy ธรรมดาละกัน มีอะไรให้เราต้องแบบค้นหาอยากรู้ในแบบทุกๆตอนแน่นอน
อย่าง cast นี้เป็นยังไงบ้างครับผมเป็นนักแสดง
ครับผมจริงๆก็เป็นนักแสดงแบบว่าจากทาง
สังกัด วี ทีวีเอง Headliner นะครับ
สังกัด วีที วี ครับผม ก็
ก็
อู๋ก็พยายามหากันแบบนานมาก แล้วก็แบบ cast แบบ หลายรอบมากเลยนะครับผมจนแบบว่าได้เจอแบบน้องๆทุกคนครับ
อืม
เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับผม
ครับผม
ครับ ก็ให้ให้นักแสดงเล่าไหม
ใครดีอ่ะ
เราย่อ
ตัวแทน
โอเคนะครับเรื่องโปตัวปลอม
ตัวแทน
Me and Who นะครับก็เป็นเรื่องราวของ เด็กดวงซวยคนหนึ่งชื่อภพธรเนี่ยดวงซวยมากทำงานหาเช้ากินค่ำบทถูกหวยเนี่ยก็ซวยโดนรถชนอีก แต่ว่าก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็คือเขาเนี่ยได้ข้ามโลกนะครับมาอยู่ในร่างของอาโปเย่
อืม
วันนี้ก็แต่งตัวมาในลุคอาโปเย่ให้คนเห็นแบบเสิร์ฟเล็กๆน้อยๆทายาทเศรษฐีหมื่นล้านคนนี้เนี่ย
อืม สุดยอด
เหมือนจะแบบได้มาใช้ชีวิตสบายๆอยู่หรูกินดีใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายดันมาเจอพระเอกของเราก็คือคุณสุริยะ
ครับก็ ผมก็เลยเป็นคู่หมั้นของเขาที่จะต้องแต่งงานด้วยกันแต่กลายเป็นว่าผมเนี่ยดันมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถอ่านใจคนได้ครั้บก็เลยรู้ตั้งแต่แรกแล้วครับจับโป๊ะได้ตั้งแต่ว่ามาตั้งแต่แรกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ใช่อโปตัวจริงแต่ทีนี้ด้วยเหตุผลทางธุรกิจอะครับเราก็เลยต้องแต่งงานกันต้องมาทำให้เขาเนี่ย
อ่านใจได
train เขาให้เป็นโปตัวจริงให้เนียนที่สุด เพื่อที่จะได้ดีลธุรกิจนี้ได้ครับก็ สนุกมากๆครับ
เรื่องราวเบื้องต้นเรื่องราวเบื้องต้นก็จะเป็น feel นี้ครับใช่แต่ว่าจริงๆมันมีเนื้อหาแบบ detail แทรกเล็กน้อยเยอะมากอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ
อืม
อ่าจะติดตามได้ยังไงคะ ที่ไหนยังไง
อ่ะเลยฝากเลยเลย
อันนี้ผมว่าอะไรนะ
ฝากเลยฝากเลย
ฝากเลยครับ
ก็เป็นผลงานทาง วี ที วี Original นะครับ ก็ติดตามได้ทุกวันศุกร์ เอ่อสองทุ่มนะครับ
ใช่ครับเป็นผลงาน
ออนวันแรกวันที่สิบเจ็ด
เป็นผลงานจาก วี ที วี Original นะครับดูได้ทางที่แอปพลิเคชัน วี ที วี นะครับหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที วี ดอท วี ไอ พี ครับ
ครับก็ยังไงก็ขอฝาก วี ที วี Original อีกเรื่องนึงนะครับโปตัวปลอม Me and Who ให้กับทุกท่านนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็นรสชาติที่ถูกใจ คนดูของเรานะครับ เครียดกันมาทั้งปีแล้ว <laughs> เนอะใกล้ๆสิ้นปีผมว่าเจออะไรที่รู้สึกว่ามันมีความสนุกสดใสหัวเราะไปด้วยกัน
ดูเลยง่าย
ผมว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เตรียมหมอนมาต้องเตรียมเพื่อนมานั่งดูด้วยกัน
อ่านถูก
อ่าเพราะว่าจะต้องหัวเราะไปด้วยกันแน่นอนยิ่งจะเป็นเป็นแฟนเป็นจิ้นกันเนี่ยผมว่าดูเรื่องนี้ก็จะรักกันแล้วก็หัวเราะกันไปอย่างมีความสุขนะครับผมฝากด้วยทั้งตลาดทั้งเมืองไทยแล้วก็ตลาดต่างประเทศผมเชื่อว่าน่าจะมีกระแสแน่นอน แล้วก็ฝากให้ทุกท่านติดตามด้วยทุกๆตอนนะครับทาง วี ที วี ครับ
เดี๋ยว insert นะครับน้องกลาง
จัดแสง
โอเคครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันครับกล้องผมนะครับ ขอกล้องนี้ก่อนนะครับ ขอข้างหน้า